ว้าว บรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 7 โมงกว่าๆ นะคะ ใกล้จะ 8 โมงเช้าเนาะ ก็เริ่มสายแล้วแหละ โห บรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะคะ ใบข้าวเนาะ สีเขียวขจี วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาชมดูบรรยากาศเนาะ สวย จิบกาแฟนะคะ ง่ายๆ ชิวๆ จิบกาแฟ นี่ก็เป็นตะกร้าหวาย อันนี้เราก็จะไปเก็บผักแขยงนะคะ มาให้คุณแม่แกงใส่หน่อไม้นะคะ หอมๆ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหญ้าที่คุณพ่อนะคะ ปลูกไว้นะคะ เอาไว้ให้วัวนะคะ ที่บ้านเลี้ยงวัวด้วยนะ บรรยากาศ เชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่ทุกคนอยากจะมาเห็นเนาะ โดยเฉพาะทุกคนที่อยู่ในเมืองนะคะ อยากจะมารับสีแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็ใบหญ้าต้นไม้สีเขียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักแขยงกันนะคะ แล้วก็เที่ยวชมแบบบรรยากาศที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นถนนหลังบ้านนะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นไร่มันนะคะ อันนี้นะคะเป็นสวนของเรานะคะ เป็นสวนหรือว่าไร่วิมานดินของเรานั่นเองนะคะ ทางเข้านะคะก็จะอยู่ตรงป้ายสัญลักษณ์ตรงนั้นนะคะ สวนนะคะอยู่ตรงหลังบ้านของเรานะคะ โอ้ ถ่ายฝั่งนี้มันไม่ย้อนแสงเนาะ สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นของชาวบ้านนะคะ เห็นที่เขาไถปลูกไหมตรงนั้นนะ มันเป็นถั่วลิสงนะคะ เขาปลูกถั่วลิสง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระของคุณป้าคุณลุงนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเก็บนาข้างๆ นะคะ เพราะว่าอยู่ที่สวนน่ะ มันยังเกิดขึ้นไม่ค่อยยาวนะคะ ก็เลยจะมาเอาที่นี่ก่อนเนาะ น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน สังเกตดู มีหอยขมด้วยนะคะ เดี๋ยวหาวางตะกร้ากับแก้วกาแฟก่อนเนาะ ชึบ ว้า มาเก็บแล้วก็มาเดินเดินจิบกาแฟมาด้วย อุ้ยน้ำขุ่นเลย อ่ะ นี่ให้ดูหอย เป็นหอยขมนะคะ นี่ตรงนี้เป็นได้จากธรรมชาติเนาะ เราสามารถแบบว่าเก็บเอาไปแกงได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูอีก ว้าว มีอีกไหม นี่ ว้าว เอาไปแกงหอยขมหรือว่าเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทางฝั่งนี้ ก็มีพอได้เก็บนะคะ แต่ว่าส่วนตัวน้องเปิ้ลก็จะไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า <laughs> มันขี้เกียจจุ๊บอ่ะ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ ก็อร่อย เดี๋ยวปล่อยเข้าไปตามธรรมชาตินะคะ โอ้ อันนี้เหยียบน้ำทำให้ขุ่นเลยทีเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาผักขะแยงกันค่ะ ว้า อันนี้เราก็เห็นแล้วนะคะ ผักขะแยง เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ แม่จะเอาไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวแกงเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเลย เก็บเลยนะคะ อันนี้เป็นผักขะแยงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ คือเรามองว่าถ้ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะเนาะ มันจะมีความหอม หอมมากกว่าแบบที่ปลูกอีกนะ มันจะหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันมากๆ อันนี้ขึ้นปีละครั้งอะค่ะ เวลาหน้าฝนอย่างนี้นะคะ มีน้ำมาช่วงหน้าฝนปลูกข้าวปลูกอะไรเนาะ เวลาข้าวใกล้โตเขาก็จะเกิดขึ้นนะคะ บรรยากาศ เก็บใส่นะคะ อันนี้ยังไม่พอนะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน เขาเกิดอยู่ตามน้ำเนาะ อันนี้วิธีเก็บนะคะ เราจะไม่เก็บแบบดึงรากนะ เราจะเด็ดเด็ดเอา เพราะว่าเขาจะได้เกิดในรุ่นถัดๆไป แล้วก็แตกใบแตกก้านออกนะคะ เยอะ ถ้าเก็บแบบดึงรากมันก็จะแบบว่า <laughs> ไม่เหลือให้เกิดนะคะ เราจะมาเก็บกินครั้งต่อไปก็ไม่ได้เนาะ อันนี้แบบเป็นเก็บแบบกินเองทานเองอย่างเงี้ยเนาะ เราไม่ได้เหมือนแบบว่า เหมือนแบบปลูกขายอะต้องดึงรากมาด้วย เพราะว่าอันนั้นเวลาที่เราแบบเอามาขายใช่ไหมล่ะ มันก็จะแบบยืดอายุ ไม่ให้เหี่ยวเฉาไปนะคะ เก็บแบบนั้นเนาะ โอเค ได้แล้วเยอะมากพอแล้วนะคะ สวยมากเลยเนาะ ผักแขยงนา ว้าว เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ผักแขยงมาใส่แกงหน่อไม้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่หมดนี่เลยนะ เพราะว่าเอาใส่ลงไปนะคะ มันก็จะยุบเหลือไม่เยอะเลย เหลือนิดเดียว ไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ
ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ผักแขยงนะ น้ำข้นๆ เหนียวๆ เลยนะคะ หอมๆ ว้าว น่ากินมากเลยนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ